ช่วงนี้นะก็มีคณะนักศึกษาชาวอเมริกัน มาพักที่วัดป่าสุคะโต วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะเขาจะอยู่ประมาณ4 คืน 5 วัน อันนี้ก็ไม่ใช่คณะแรกที่มานะ มีหลายคณะมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็มาโครงการเดียวกันนะ เขาอยากจะมาศึกษาเรื่อง พุทธศาสนากับการอนุรักษ์ธรรมชาติ ตอนนี้เราคงทราบดีว่า ฝรั่งเนี่ยเขาตื่นตัวเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก หลังจากที่ บรรพบุรุษเขานี่ ทำลายสิ่งแวดล้อมมามากมาย นะถางป่า ทำให้สัตว์หลายๆชนิดเนี่ยสูญพันธุ์ไป ตอนนี้ฝรั่งเขาก็มาตื่นตัวเรื่องนี้อย่างจริงจัง แนวคิดเกี่ยวเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกัน จริงๆแล้วมันก็มาจากฝรั่งนะ เพราะว่าเขาเห็นความ เสื่อมโทรมหรือหายนะทางด้านสิ่งแวดล้อม ในอเมริกาเนี่ยนะ อุทยานแห่งชาติ ที่เป็นแห่งแรกในโลกนะก็เกิดขึ้นที่อเมริกา เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับกันว่าเนี่ย การอนุรักษ์ธรรมชาติส่วนนั้นคือการ รักษาพื้นที่ ที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้เป็นอุทยานแห่งชาติบ้าง หรือเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบ้าง อันนี้ก็ ริเริ่มมา ที่ประเทศอเมริกา ในรูปของการ ตั้งอุทยานแห่งชาติขึ้นมา เป็นแห่งแรกในโลกแล้วก็เป็นที่ยอมรับ นะเมืองไทยเราก็รับเอามาอุทยานแห่งแรกนะ ก็คือเขาใหญ่นะสมัยจอมพลสฤษดิ์ แต่ว่าฝรั่งเขาก็ยัง อยากจะรู้นะศึกษา บทบาทของพุทธศาสนาด้วยเพราะว่าพุทธศาสนาก็ เป็นศาสนา ที่ให้ความสำคัญนะกับธรรมชาติ ศาสนาอื่นเนี่ยเขาถือว่ามนุษย์เนี่ย เป็นเหมือนกับเจ้านาย ของธรรมชาติ ธรรมชาติมีขึ้นเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ ตามพระประสงค์ของพระเจ้าบ้างหรือว่าตาม ความเชื่อของเขา แต่พุทธศาสนาเนี่ยก็ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะก็ให้ความสำคัญกับการ นะเคารพธรรมชาติ มีคำสอนมากมายนะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ ให้เราปฏิบัติกับธรรมชาติด้วยความเคารพ ในวินัยของพระเนี่ยก็มีสิกขาบทหลายข้อนะ ที่ไม่ให้ไปเบียดเบียน อย่าว่าแต่ตัดต้นไม้เลยนะแม้กระทั่ง ตัดกิ่งริดใบเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาบัติ ถ้าไม่ป่วยเนี่ยน่าจะไปถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ บ้วนน้ำลายลงในน้ำลงในของเขียวเนี่ยก็ไม่ได้นะ อันนี้ฆราวาสจะไม่ค่อยทราบ แต่ว่าใครที่เป็นพระนี่ก็ต้อง ทราบวินัยหรือสิกขาบทเหล่านี้ เขาก็มาที่วัดป่าสุคะโตเพื่อที่จะมา ศึกษาว่า พุทธศาสนานี่ นะมีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่มาที่นี่ส่วนหนึ่งก็เพราะที่นี่เป็นวัดป่าอีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ก็มีบทบาทในเรื่องการอนุรักษ์ ป่าเนี่ยมาตั้งแต่สมัย หลวงพ่อคำเขียนหลวงพ่อบุญธรรมแล้ว ถ้า ไม่ทำ ไม่อนุรักษ์ป่านี่ป่านี้นะ ที่นี่คงจะเตียนโล่งไปแล้ว เหมือนกับ ที่เราเห็นรอบๆวัดนะ ป่าจำนวนมากเนี่ย ในเมืองไทยอยู่ได้เนี่ย ก็เพราะพระนะไปตั้งสำนัก จนกระทั่งกลายเป็นวัดขึ้นมา ถ้าไม่ใช่พระ ก็ผีนะ ที่มีส่วนในการอนุรักษ์ป่า มีคำพูดว่าเนี่ย ในเมืองไทยเนี่ยพระกับผีเนี่ย อนุรักษ์ป่านะ ดียิ่งกว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองซะอีก ในเมืองไทยเนี่ยคนไม่ค่อยเชื่อฟังกฎหมายนะ แต่เชื่อฟังพระแล้วก็กลัวผียำเกรงผี ที่ไหนที่ ตั้งเป็นมีศาลปู่ตาขึ้นมา ที่นั่นก็จะสงบร่มครึ้มนะ คนไม่ค่อยไปยุ่มย่ามอะไรด้วย เพราะก็เชื่อว่ามีผีนะมีปู่ย่าหรือว่ามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองรักษา บางทีไปตัดไม้นะ ในสถานที่แบบนี้เนี่ยก็ อาจจะเกิดล้มป่วยในเวลาต่อมาก็ได้ ไอ้ที่ล้มป่วยนี่อาจจะเป็นเพราะเหตุอื่นนะแต่ คนก็เชื่อว่านี่เป็นเพราะ นะไป ตัดต้นไม้นะในศาลปู่ตา ในป่าที่มีศาลปู่ตา ที่นี่ไม่มีแล้วนะแต่ว่าที่ภูหลงเนี่ย มันก็ยังมีศาลปู่ตาอยู่นะ แล้วก็เป็นที่ที่ชาวบ้านนี่ก็ให้ความเคารพความยำเกรงมาก ต้นไม้ใหญ่ๆก็ยังมีอยู่เยอะนะ จึงมีคำพูดว่าเนี่ยเมืองไทยเนี่ยพระกับผีเนี่ยช่วยอนุรักษ์ป่าเอาไว้ ขณะที่เจ้าที่บ้านเมือง ทำไม่ได้ บางทีเจ้าที่บางคนก็ ร่วมมือนะกับนายทุน นะ ช่วยลักตัดไม้ ก็มีนะ อันนี้ก็มีข่าวคราวอยู่เสมอ นอกจากมา ศึกษาเรื่องพุทธศาสนากับการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้ว เขาก็สนใจเรื่องสมาธิภาวนานะ พุทธศาสนาเนี่ยก็มีชื่อเสียงหรือจุดเด่นเนี่ยสำหรับฝรั่งก็มีอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องหนึ่งก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง การเคารพธรรมชาติ อีกเรื่องนึงก็คือการทำสมาธิภาวนา เดี๋ยวนี้นี่ สมาธิภาวนานี่ไม่ใช่เป็นเรื่อง คร่ำครึ นะของคน หัวโบราณนะ ในอเมริกาในยุโรปนะ การทำสมาธิภาวนา นะเป็นเรื่องที่ ได้รับความนิยม บางทีถือกับ เป็นการมีการมองว่าเท่ด้วยซ้ำนะ ใครที่ทำสมาธิใครที่เล่นโยคะ นะเขาถือว่าเท่ รวมทั้งใครที่อนุรักษ์ธรรมชาติเช่นไปไหนมาไหนก็ขี่จักรยาน นะเขาก็ถือว่า เป็นคนมีสำนึกนะ ก็มีภาพลักษณ์ที่ดี การทำสมาธิภาวนา นะที่ ปัจจุบันได้รับความนิยมเนี่ยคือการเจริญสติ เพราะเขาพบว่าการเจริญสติเนี่ยมันมีประโยชน์มากมาย มีประโยชน์ทั้งในแง่ของการเยียวยารักษา คนที่มีความทุกข์ทางใจ หรือคนที่มีปัญหา โรคจิตโรคประสาท แต่ว่าสมาธิภาวนา หรือการเจริญสติที่เขานำมาใช้เนี่ย ในการเยียวยาผู้ป่วยเขาก็ไม่ได้ทำแบบ เคร่งครัดอย่างเรานะเขาก็มีวิธีมีอุบายที่ทำให้คนทั่วๆไปเนี่ย นะสามารถจะเอามาใช้ได้หรือปฏิบัติได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งหลับตา บางทีก็มีสติอยู่กับการกินมีสติอยู่กับการ สัมผัสกับสิ่งต่างๆเช่น เวลาจับ หรือถือผลไม้เนี่ยนะ ก็วางความคิดลงแล้วก็ใช้ใจเนี่ยไปรับรู้ นะ กายที่สัมผัส นะ มือที่จับ พื้นผิวนะที่รู้สึกเนี่ย ก็ให้ไปรับรู้เฉยๆนะโดยที่ไม่ต้องคิดอะไร บางทีก็ฟังเพลงฟังเพลงก็ฟังด้วยหู นะใจไม่ต้องนึกอะไรนะ ให้ สักแต่ว่าได้ยินนะ อันนี้ก็ มีวิธีการที่หลากหลายมากนะ ในการใช้ การเจริญสติเนี่ย นะ ไม่ใช่แค่ช่วยเยียวยารักษาคนเจ็บคนป่วย นะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเท่านั้นนะ บางทีก็ไปใช้เพื่อ ส่งเสริมการเรียนของเด็กนะเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ย สมาธิสั้นนะสมาธิสั้นนี่ก็ ไม่ใช่เป็น ปัญหาทางสมองนะแต่มันเกิดจากสิ่งแวดล้อมการเลี้ยงดู เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ อายุ 2-3 ขวบก็ ให้ดูโทรทัศน์ให้ดูการ์ตูน นะให้เล่นเกมออนไลน์แล้ว เด็กเนี่ยก็ติดกับสิ่งที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆเยอะๆเร็วๆแล้วก็นานๆดูไปนานๆเนี่ย นะสมาธิก็สั้นจดจ่อกับอะไรไม่ได้นานๆ ถ้ามันเป็นภาพนิ่งนะ จดจ่อได้ไม่เกิน1 <laughs> นาทีก็เบื่อละ มันต้องมีภาพที่เคลื่อนไหวนะนิ่งอยู่ตลอดเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นะจะนิ่งแช่ไม่ได้ ก็ให้เด็กมาเรียนรู้เรื่องการเจริญสติ แล้วก็พบว่าเด็กเนี่ยนอกจาก อารมณ์จะดีขึ้น ก้าวร้าวน้อยลงแล้ว บอกว่าผลการเรียนก็ดีขึ้นด้วย อันนี้เขาทำกับเด็กประถม อันนี้ฝรั่งเขาก็สนใจนะเรื่องการทำสมาธิภาวนา ก็อยากจะชิมลองดูนะ ก็ได้ แนะนำให้เขาลองปฏิบัติ แล้วก็ไปทำกันเองอีกทีนะเมื่อเวลาว่างๆวันนี้ก็พาเขาไปปลีกวิเวกในป่า ป่าที่ไปก็คือป่าภูกลาง ป่าภูกลางก็มี เนื้อที่ประมาณ1,000 ไร่ อยู่บ้านท่าทางเกวียนนะ ก็เป็นป่าอีกผืนหนึ่งนะที่ ยังมีสภาพป่า พอใช้ได้ แต่ว่าสิงสารสัตว์ก็หายไปเยอะ นะ ไม้พยุงก็ถูกตัดไปมากนะ ตอนที่ขึ้นไปนะเมื่อตอนเช้าก็เห็น ไม้พยุงต้นหนึ่งนะเพิ่ง ถูกตัดไปสักไม่ถึงเดือน ราคาต้นนั้นก็คงเป็นหลายแสนนะอาจจะเป็นล้านก็ได้ เพราะว่าพยุงนี้เขาขายกันเป็นกิโล นะไม่ได้ขายเป็นต้นหรือเป็นแผ่นนะ พาฝรั่งเนี่ยไปปลีกวิเวกนะ ปลีกวิเวกคือว่า ไปหย่อนเข้าเนี่ย ทีละจุดทีละจุดนะ ห่างกันประมาณ100 เมตร100 เมตรนี่อาจจะดูไม่ไกลนะ แต่ในป่าเนี่ยมันก็มองไม่เห็นกันนะ มันไปหย่อนเขา ให้เขา อยู่กับธรรมชาติ บอกเขาว่าเนี่ยไม่ต้องเขียนไม่ต้องอ่านอะไรทั้งสิ้นให้อยู่กับตัวเอง เริ่มต้นจากการที่ ให้มี ความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรอบตัว ให้พยายามอยู่แบบกลมกลืนกับ ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นผืนดิน ที่นั่งอยู่ ให้เขารับรู้นะเสียงของนก นะหรือว่าสัมผัสกลิ่น ของดอกไม้หรือต้นไม้ที่มันมากระทบ ให้เป็นช่วงเวลาที่เขาไม่ต้องคิดอะไร นะใช้แต่การรับรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้เขาได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติ แต่ว่าไม่ใช่แค่ธรรมชาติรอบตัวเท่านั้นนะ ที่เขาควรจะ เชื่อมต่อหรือเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยไอ้ธรรมชาติภายในก็สำคัญ การที่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยสงบ มันก็ช่วยทำให้ได้เห็นใจของตัวเองด้วย นะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยรับรู้ ถึงใจของตัวเองเท่าไหร่ แม้แต่ความรู้สึก ก็บอกไม่ได้ว่ารู้สึกอะไรตอนนี้นะ เวลาถามว่ารู้สึกอะไรเนี่ยก็จะตอบเป็นความคิด เช่นถามว่าอยู่ในป่าเป็นรู้สึกยังไงบ้าง นะ ก็อาจจะตอบว่า รู้สึกว่า ป่านี่มันทึบมากเกินไปนะ หรือว่ารู้สึกว่า ป่านี้เนี่ยนะมันมี สิงสารสัตว์น้อยไปหน่อย อันนี้ไม่ใช่ความรู้สึกนะอันนี้เป็นความคิด ต้องซัก อีกนะอยู่นานถึงจะตอบว่าเป็นความรู้สึก แต่นี่ไม่ได้ทำอย่างนั้นกับฝรั่งพวกกลุ่มนี้นะเพราะว่าเขาก็ พอจะ รับรู้เรื่องความรู้สึกมาในระดับหนึ่ง ก็ให้ไปปลีกวิเวกในป่าสัก3 ชั่วโมงไม่ได้มากอะไร แต่ว่าสำหรับคนอย่างฝรั่งเนี่ย ก็อาจจะมากก็ได้นะ หลายคนบอกว่าเนี่ย ไอตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆเนี่ยก็กลัวนะ เพราะว่าเขาไม่คุ้นกับ ป่าแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่เคยมาเมืองไทย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝรั่งกลุ่มนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นครูสอนเกี่ยวกับธรรมชาติ บางคนก็เป็น ผู้เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ คือโดยอาชีพการงานก็เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่า ธรรมชาติที่เขาคุ้นเคยมันเป็นป่านะเป็นป่าแบบ ป่าเขตอบอุ่นหรือป่าเขตหนาว ซึ่งมันต่างจากป่าเขตร้อนมากนะ ป่าเขตร้อนอย่างบ้านเรานี่ต้นไม้มันรกไปหมดเลย นะ แล้วก็นานาชนิดมากแล้วแถมยังมีแมลงเยอะแยะ หลายคนนี่นะประมาณครึ่งชั่วโมงแรกก็รู้สึก ระแวงรู้สึก ระวังภัยนะ เพราะไม่คุ้นเคย นะ บางทีก็เจอ กิ้งกือนะกิ้งกือในป่าเนี่ยภูกลางก็ใหญ่นะเหมือนกับ ป่าสุกโตเนี่ย บางทีก็มีมดนะ มีผึ้งเนี่ย พวกนี้บางคนก็กลัวผึ้งนะเพราะเขาแพ้ นะ โดนผึ้งต่อยแล้วนี่อาจจะถึงตายได้ หลายคนที่แรกก็กลัว แต่มันก็ดีนะเพราะว่าการที่คนเราเนี่ยได้ไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยบ้างเนี่ย มันเป็นประโยชน์นะทำให้เราเห็นตัวเอง คนเราเนี่ยถ้าว่าเราอยู่กับ ที่ที่เราคุ้นเคยเนี่ย ภาษาฝรั่งเรียกว่า comfort zone ถ้าเราอยู่แต่ในที่ที่คุ้นเคยเช่นบ้าน นะหรือว่าเราอยู่วัดเราก็อยู่แต่ในวัดเราไม่ค่อยกล้าจะออกไปไหนที่เราไม่คุ้นเคยโดยเฉพาะ ที่มันมีความไม่แน่นอน อันนี้เนี่ยมันก็ ทำให้เราไม่มีโอกาสที่ได้เห็น กิเลสของตัวได้ เวลาเราอยู่ในที่ที่คุ้นเคยที่สบายเนี่ยกิเลสมันก็กบดานนะ แต่พอมีอะไรมากระทบนะเพราะว่าความไม่คุ้นเคย กิเลสก็อาจจะโผล่ขึ้นมา กิเลสอาจจะเป็นความกลัว นะ เราก็ได้เห็นความกลัวของเรา แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อ อะไรเนี่ยที่ทำให้เรามีความกลัว บางทีความโลภนะความอยากก็เกิดขึ้น อันนี้ก็ มันก็เราได้ก็ทำให้เราได้เห็นเหมือนกันนะ บางอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรแล้วเราสบายแล้ว แต่พอไปที่ที่ลำบากเนี่ยโอ้มันก็จะอยากโน่นอยากนี่ อย่างคนที่ อย่าว่าแต่มาป่าเลยนะมาที่วัดเนี่ย ปฏิบัติใหม่ๆมันก็จะคิดโน่นคิดนี่ในเรื่องที่เป็น กามฉันทะนะ อยากกินโน่นอยากกินนี่ แต่ก่อนก็กินจนเป็นเรื่องธรรมดาเช่นน้ำอัดลมไอติม นะแต่พอมาอยู่ในที่แบบนี้เนี่ยมันก็คิดถึงมันก็โหยหา อันนี้ก็เป็นความโลภนะที่มันเกิดขึ้น นะในยามที่เราได้มาอยู่ในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย แต่หลายคนเนี่ยนะเขาพอเขาไปอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็รู้สึกสงบขึ้นมาเลยนะ มันสงบขึ้นมาทันทีเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีอะไรมากระทบนะ โทรศัพท์ที่เคยดูหนังสือที่เคยอ่าน ผู้คนที่เคยพูดคุยกัน มันล้วนแล้วแต่ดึงจิตดึงใจออกไปนอกตัว แต่พอมาอยู่ในป่าแบบนี้เนี่ยนะ มันไม่มีอะไรที่จะมาดึงความสนใจออกไป ก็ทำให้ได้เห็นตัวเอง หลายคนก็บอกว่าได้มาใคร่ครวญเกี่ยวกับตัวเองนะ มันก็ได้เห็นนะเห็นความรู้สึก เห็นความคิดบางอย่าง ซึ่งแต่ก่อนอาจจะไม่ค่อยได้สงสัยหรือว่า คิดว่ามันเป็นปัญหาเท่าไหร่ อย่างมีคนหนึ่งบอกว่าเนี่ย ได้เห็นตัวเองนะว่า เวลาตัวเองไม่มีความสุขเนี่ย นะ มันรู้สึกอึดอัดกับตัวเองขึ้นมา ไม่ได้อึดอัดเพราะว่ามันมีทุกขเวทนานะแต่เป็นเพราะว่ารู้สึกว่าทำไมเราไม่มีความสุขเหมือนเขา คือฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาถือว่าความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา ควรจะมี ถ้าไม่มีความสุขเนี่ยแสดงว่าผิดปกติแล้ว หลายคนเนี่ยเห็นคนอื่นเขามีความสุขเราไม่มีคนเห็นคนอื่นเขามีความสุขแต่เราไม่มีความสุขเนี่ย ก็รู้สึกสงสัยว่าเราผิดปกติหรือเปล่า แต่ว่า แล้วก็ไม่เคยสงสัยนะ ในเรื่องความคิดแบบนี้ว่าไอ้ความสุขเนี่ยเราต้องมีกันทุกคนนะ ไม่มีไม่ได้ถ้าไม่มีแปลว่าผิดปกตินะ แต่ บางคนก็มาใคร่ครวญว่าเอ๊ะ ไม่มีความสุขก็ไม่เป็นไรเนี่ยนะ ทำไมต้องไป อึดอัดไปเดือดเนื้อร้อนใจด้วย นะคนเรานะ มันก็มีทั้งยามขึ้นยามลงนะสุขและทุกข์เป็นของธรรมดา นะถ้าจะทุกข์บ้างมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไร นะไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดนะ ที่เรามีความทุกข์ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดที่เราไม่มีความสุขเหมือนคนอื่น อันนี้ก็เป็นแง่คิดที่ดีนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะ รู้สึกว่าเราต้องมีความสุขให้ได้ นะถ้าไม่มีแสดงว่ามันมีปัญหาแล้วเรา หรือเวลา มาภาวนาเนี่ยนะ ต้องมีความสงบให้ได้นะถ้าไม่มีความสงบแสดงว่าเรามีปัญหาแล้ว จริงๆความไม่สงบนะถ้ามันเกิดขึ้นในใจก็ ถ้าเราไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจกับมันก็ไม่มีอะไรนะ ก็เห็นความไม่สงบเกิดขึ้นในใจ เวลาสงบ ก็รู้นะไม่ได้ ปลาบปลื้มอะไรไม่ได้เพลิดเพลินอะไรกับมัน คือพูดง่ายคือไม่ยินดีกับมัน เวลามันไม่สงบนะก็ไม่ได้ยินร้ายกับมัน นะก็รู้ว่าเป็นธรรมดา อันนี้ก็บางทีเราก็ลองมาคิดในแง่นี้บ้างนะเรื่องความสุขหรือความสุขหรือความทุกข์เนี่ย มันไม่จำเป็นว่าเราต้องมีความสุขตลอดเวลา นะถึงเวลาที่เราไม่มีความสุขเรายอมรับได้พอเรายอมรับได้นี่ปุ๊บนี่นะ มันสงบไปเลยนะ ความเจ็บความป่วยก็เหมือนกันนะ บางคนเนี่ยพอเจ็บป่วยนี่ก็โหยตีโพยตีพาย ทำไมต้องเป็นชั้นทำไมต้องเป็นชั้น นะ หารู้ไหมว่าไอ้ที่ทำให้ทุกข์เนี่ยไม่ใช่ความเจ็บป่วย แต่คือการที่ไม่ยอมรับความเจ็บป่วย นะ แต่ทันทีทันใดที่จิตเนี่ยมันยอมรับความเจ็บป่วยได้นะ มันสงบเลย แม้ว่าจะยังมีทุกขเวทนาจากความเจ็บป่วยอยู่ หรือเวลาเรานั่งเนี่ยนั่งนานๆเนี่ยมันปวดเมื่อย นะ ลองสังเกตดูมันจะมี ความรู้สึกหนึ่งนะที่ไม่พอใจนะเป็นความยินร้าย ที่มีความปวดความเมื่อย ปวดเหลือเกินเมื่อยเหลือเกินนะมันมีอาการผลักไสในใจ นั่นคือการไม่ยอมรับ นะจะเรียกว่าโทสะก็ได้ แต่ทันทีที่เรายอมรับมันได้ มันเจ็บมันปวดมันเมื่อยก็เป็นธรรมดาของมัน นะ พอเรายอมรับมันได้เนี่ย ใจมันสงบเลย ทั้งที่ ขาก็ยังปวดนะหรือยังเมื่อยอยู่ ไอ้การที่คนเราเนี่ยมีโอกาสมาปลีกวิเวกเนี่ยนะในป่าเนี่ยในที่ที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย อันนี้มีประโยชน์นะ เพราะว่า มันทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเรา นะ มันไม่ใช่แค่เห็น ความกลัวเห็นกิเลสอย่างเดียวนะ พอถึงจุดหนึ่งเรามันเห็นเลยนะว่าโอ้ ไอ้ความสุขความสงบเนี่ยนะ ที่จริงก็ไม่ต้องหาจากไหนหรอกนะมันอยู่ที่ใจเราอยู่แล้วนะ ความสงบพบได้ที่ใจเรา เนี่ยหลายคนเนี่ยเขาจะเห็นเลย ทีแรกนึกคิดว่าคงจะอยู่ไม่ได้นะเนี่ย ไม่คุ้นเคยการอยู่ป่าแต่พอมาอยู่แล้วเราอยู่ได้ฮะแล้วก็มันสงบด้วยนะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีความสะดวกสบาย ยุงก็เยอะแมลงก็มากนะ แต่ว่า ใจมันสงบได้ เขาก็เริ่มเห็นนะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แม้มีสิ่งมารบกวนนะ มีแดดที่ร้อนมีแมลง นะแต่ว่า อันนี้เป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในคือความสงบนะที่มันสามารถเกิดขึ้นได้พระพุทธองค์เนี่ยนะ ทรงส่งเสริมแนะนำนะให้พระเนี่ยนะไปหาความสงบนะไปหาความสงบในป่า และความสงบในป่าเนี่ยที่จะน้อมนำจิตใจ ทำให้นะ เห็น สัจธรรมนะ พระอรหันต์หลายท่านเนี่ยท่านไปในป่าแล้วเนี่ย โอ้ท่านมีความสุขมากเลย แต่ไม่ใช่ความสุขแบบ เพลิดเพลินยินดีนะมันเป็นความสุข ที่ทำให้เกิดกำลังใจในการที่จะบำเพ็ญภาวนา อย่างพระอรหันต์ท่านหนึ่งตอนนี้ท่านยังเป็นเสขบุคคลเนี่ยคือยังไม่ได้บรรลุธรรมเนี่ยนะ ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ย ท่านก็อุทานขึ้นมาในใจนะ แล้วก็ตอนหลังก็มีการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนะ ท่านอุทานขึ้นมาเป็นบทกวีนะ ก็มีคนแปลว่าเนี่ย ยามสายลมเย็นพลิ้วอ่อน กลิ่นอบอวนขจรไปทั่วทิศ นะฉันสงบจิตภาวนา มุ่งขจัดอวิชชาไปจากใจ นะ คือพอสงบแล้วเนี่ยนะไม่ใช่สงบเฉยๆนะ พอเจอธรรมชาติที่สวยงามแล้วเนี่ยไม่ใช่เพลิดเพลินยินดีอย่างเดียว อาศัยความงดงามเนี่ยของธรรมชาตินะ เช่นกลิ่นที่อบอวน ช่วยน้อมใจให้สงบนะแล้วเพื่อจะได้เกิดความตั้งมั่นในการที่จะ ขจัดอวิชชาเนี่ยไปจากจิตใจ บางคนเนี่ยพอไปเห็นธรรมชาติที่สงบแล้วก็เคลิ้ม นะเหมือนกับถูกกล่อม แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นเนี่ยไม่ได้ทำอะไรต่ออย่างมากก็ถ่ายรูปนะ แต่ว่าถ้าเราเห็นความสงบ ได้สัมผัสนะกับความสงบเกิดความสุขขึ้นมา ก็ใช้ความสุขความสงบนั่นแหละนะเป็นเครื่องมือ ในการ พิจารณาธรรมอันที่เรียกว่าวิปัสสนา อันนี้ก็เป็นอานิสงส์นะของธรรมชาตินะที่มันมีมากกว่านะการเป็นที่ท่องเที่ยว มันเป็นอะไรที่มากกว่าการนะไป หาความสงบให้เพลิดเพลินใจนะ แต่ว่ามันสามารถจะเป็นที่เกื้อกูลต่อการ บำเพ็ญภาวนาจนกระทั่งเห็นสัจธรรมได้ จริงๆพอใจสงบแล้วเนี่ยนะ ไอ้ความเป็นแปลงธรรมชาติเนี่ย มันก็สอนธรรมนะ ให้เราได้ที่ธรรมชาติที่สอนธรรมตลอดเวลาอยู่แล้วแต่เราไม่เห็น เพราะว่าว้าวุ่นฟุ้งซ่านนะแต่พอใจสงบ นะจิตว่างเนี่ยนะ ก็จะเห็นสัจธรรมนะที่ ธรรมชาติแสดงออกมา ไม่ใช่แค่ธรรมชาติภายนอกเท่านั้นนะ มันรวมถึงธรรมชาติภายในก็คือกายและใจนี่แหละ ไอ้ความจริงเนี่ยของกายและใจเนี่ยมันแสดงออกมาตลอดเวลา นะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ แต่ว่าเพราะใจเราไม่ว่างเนี่ย ใจ มีอวิชชาบดบังเนี่ยมันก็เลยไม่เห็น ความจริงที่ธรรมชาติแสดงออกมาไม่ว่า จากกายและใจเนี่ย มันเข้าไม่ถึงนะ แต่พอเราบำเพ็ญภาวนาเนี่ยจนใจสงบ นะแล้วก็มีสตินะมี เรียกว่าตัวผู้รู้เนี่ยหรือตัวผู้เห็นเนี่ย นะมันเด่นชัดเนี่ย คราวนี้แหละนะ เวลามาดูกายดูใจมันก็เห็นนะความจริงของกายและใจได้ อย่างขั้นต่ำก็เห็นรูปเห็นนามนะ เห็นว่าโอ้ที่จริงแล้วนี่มันไม่มีเราเลยนะ ไอ้ที่เรียกว่าเราที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นภาพลวงนะ เนื้อแท้มันก็มีแค่สองอ่ะคือกายกับใจหรือรูปกับนาม อันนี้เรียกว่าเห็นรูปเห็นนามนะแล้วก็เห็นไปนะเห็นจนกระทั่งว่าโอ้ รูปและนามนี่ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะ อันนี้แหละมันเป็นสัจธรรมที่สามารถจะแสดงให้เราเห็นได้ นะเมื่อเรา หมั่นดูหมั่นพิจารณา ซึ่งการที่มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบสงัดเนี่ยมันก็ ช่วยได้มากทีเดียว แต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะเพราะว่าการบรรลุธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่นะ พระอรหันต์บางท่านนี่ท่านก็บรรลุธรรมเนี่ยเห็นแจ้งในสัจธรรมขณะที่เดินอยู่บนท้องถนนก็มี แล้วก็ไม่ใช่เห็นธรรมชาติด้วยนะบางทีก็เห็น ผู้หญิงกำลังร่ายรำนะ แต่งตัวสวยงามนะ ประดับประดาด้วยของ ด้วย ดอกไม้นะ แล้วก็ด้วยเพชรนิลจินดา ซึ่งชวนให้หลงไหลนะเกิดราคะแต่ว่าท่านพิจารณาเนี่ย นะกลับเห็นเลยนะว่าโอ้ อันนี้เป็นโทษของสังขารที่มันล่อให้มันลวงให้เราหลง ท่านพิจารณาไปก็โอ้เห็นเลยนะ อนิจจังทุกขังอนัตตาที่มันแสดงออกมา บางท่านเดินผ่านบ้านผู้หญิง ผู้หญิงกำลังร้องเพลงเรื่องความไม่เที่ยงของชีวิตความไม่แน่นอนของชีวิต ท่านฟังพิจารณาไปก็บรรลุธรรมนะ เป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะ เห็นธรรมเนี่ยนะมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกที่นะ แต่ว่า ถ้าพูดถึงในแง่ของสิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลแล้วเนี่ยธรรมชาตินะมันอำนวยประโยชน์ได้มากทีเดียวแม้กระทั่งผู้เจ้าเนี่ยก็ อาศัยธรรมชาตินี่แหละนะ สถานที่ที่ท่านเรียกว่าลมณีสถานเนี่ยเกื้อกูลทำให้ได้ตรัสรู้เนี่ยพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ เอาคำนี้ก็เพื่อเท่านี้นะ